ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะวันนี้ผมก็จะมารีวิวอีเวนต์ใหม่นะเป็นเครื่องกำเนิดหลุมดำกระโดดนะครับ ส่วนความสามารถที่เข้ามาเนี่ย ผมมองว่าก็ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งแต่ก็อาจจะยังไม่สุดนะครับ แต่ระหว่างเพื่อนๆรับชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะวันนี้ผมก็คงจะทำครับ แต่ไม่ได้ทำจี้นี้บอกไว้ก่อน ความสามารถนะครับ เมื่อก่อสร้างหรืออัปเกรดหรือตก 85% สร้างหลุมดำอันนี้เป็นความสามารถที่ถือว่าดีมาก แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 45% เพิ่มค่าผ่านทางทั้งหมด 2 เท่า หลังจากนั้นเลือกไป 1 พื้นที่ของฉัน ก็คือมี skill บอลทองแบบเพิ่ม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 ทุกเมืองเขาเรียกว่าบอลทองอะไรวะ นั่นแหละ มันถามว่าดีไหมก็ดีครับ แต่ว่าที่จริงผมไม่ได้มาทำเวนนี้ครับ หมายถึงว่าไม่ได้ทำจี้นี้ แต่ที่จี้ที่ผมจะทำเนี่ยคือจี้นี้ครับ เครื่องหลุมดำแม่นยำผมบอกเลยนะว่า ในทุกๆ ID ของผมอะจะทำบอกเลย คือ ID หลักผมอะทำไม่ได้ทำดิ มีอยู่แล้วสำหรับอันเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นจี้ที่ดีมากสำหรับผมนะ ความสามารถก็คือเมื่อก่อสร้างอัปเกรดหรือตกแลนด์มาร์คเนี่ยก็คือสร้างหลุมดำแล้วก็อีก 75% มั้งหรือ 65% ไม่รู้อ่ะมันสามารถมุดหลุมแล้วไปในแถวได้เนี่ยแหละคือที่ผมชอบนะ ผมเลยจะมาทำในเวนนี้นะครับ ส่วนวัตถุดิบที่ต้องเก็บนะครับ ก็จะมีทั้งหมด A บวก 4 อันแล้วก็ A อีก 6 อันครับ ก็ผมมีเพชรอยู่แค่เนี่ยแหละ 2,600 ไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่า เรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่า ก็คือผมบอกเลยว่าถ้าใครจะแบบข้ามเวนนี้ก็ข้ามได้นะผมจี้ใหม่ถามว่าดีไหมผมมองว่าดีนะ แต่ผมยังมองผมรู้สึกมันดีอะแต่ผมไม่รู้จะเอาไปเล่นกับตัวอะไรตอนนี้ผมเลยพูดยากว่ะ แต่มันดีจริงๆนะ แต่ผมไม่รู้จะเอาไปเล่นกับตัวอะไร แล้วสรุปมันดีหรือไม่ดีวะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากได้คำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โห ไม่ออกที่จริงไอเดียเนี้ยกะจะเก็บเพชรยาวๆนะ แต่ว่าจี้หลุมดำนี้ผมแบบชอบอยู่แล้วอะผมอยากได้อยู่แล้วไอดีหลักผมมีจี้หลุมดำเนี้ยอยู่แล้วไง ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยจะมาทำในไอดีลองๆอื่นๆอะก็อาจจะแบบมีหลายคลิปให้ดูเลยแหละ เกี่ยวกับการสุ่มอีเวนต์นี้ก็คือสุ่มหาจี้นั้นอะส่วนไอจี้อีกอันหนึ่งที่เป็นหลุมดำเรียกเนี่ยถามว่าดีไหมบอกเลยว่าดีครับ หลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงครับ สร้างหลุมดำแถมมีเรียก ยังไงก็บอกเลยว่าแจ่มจะแรมแจ่มว้าวนะครับ เราเริ่มต้นด้วย 2,650 เด้อ ไปต่อไปต่อ ไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่าเนี่ยไอ้ฮะเพชรยิ่งน้อยๆอยู่ แล้วหาเพชรไม่ได้แล้วนะไอดีลองกูเนี่ย เพราะอะไรไม่ค่อยเล่นไงเฮ้ยแต่ก็พยายามเล่นอยู่นะช่วงนี้ โอ้โห เกลือปัด ไม่ออกหน่อยเหรอ เฮ้ยเกินปุย โอ้เอบวกไม่ออกเลยจะ 1,000 เพชรแล้วเด้อ เนี่ย 1,000 เพชรละ เอบวกไม่ออกเลยเฮียเวนนี้แม่งล็อกกูบ่นี่ ไม่ปิดนี่มีเจ็บนะเนี่ย เปลี่ยนตัวหน่อยเปลี่ยนตัวหน่อยอะ เป็นน้องควีนหน่อย ปับ ไปต่อไปต่อ แม่งไม่ออกเลย โอมาหนึ่งครับมาหนึ่งแล้วมาหนึ่งแล้ว โอ้โหไอ้บออันเดียวอยู่เลยเฮ้ยอุ้ยเชี่ยกดผิด โห เอบวกออกยากอยู่นะเนี่ยมันก็อยู่ที่แล้วแต่ดวงนะ แต่ถ้าเวนนี้ใครจะทำเพื่อตามหาจี้หลุมดำนี้ก็ ผมส่วนตัวผมแนะนำนะแต่ว่าถ้าใครมีหลุมดำที่ดีแล้วไม่ต้องทำก็ได้นะแบบหลุมไททันอย่างเงี้ยมีแล้วก็ไม่ต้องทำก็ได้นะแต่รหัสพวก ID ใหม่ผมยังไม่ค่อยมีหลุมดำไงแล้วผมอยากได้นะ หลุมดำนี้คือผมชอบอยู่แล้วอ่ะ ขนาดเล่นกับตัวไหนๆผมยังใส่เลยขนาดอะไรวะไอตัวอะไรวะเอโรนี่อ่ะกูยังใช้เลยทั้งที่แบบ มันไม่จำเป็นต้องใช้แต่ผมชอบอ่ะ มันอยู่ที่ความชอบด้วยนะสำหรับจี้บางอันเนี่ย เฮ้ยแต่ไอ้บวกมึงจะไม่ออกให้กูเลยเหรอ นี่ออกหนึ่งอันเองนะ2,600อย่างน้อยมาให้สัก 2-3 อันอ่ะ กูจะได้มีกำลังใจหาต่อหน่อยแต่จริงเพชรน้อยแบบนี้ไม่ควรจะทำอีเวนต์นะครับ เพราะว่ามันเป็นการล่อซื้อกูมาก สุ่มได้แค่10รอบกูจะปิดวะนี่อย่างน้อยขออีกอันนึงได้ไหม ถ้ายังไม่ปิดเนี่ยโอเคมา2สวย มาอีกสักอันได้บอ ซัมบอซัมบอซัมเบ ไม่มาไม่มามาไม่มา ขู ไม่ออกไอ้สัสจะออกหรือไม่ออก ไม่ออกอีกแล้ว A บวกหายไปไหน A บวกหายไปไหน ปกติคะแนนลัคกี้นี่ออกดีนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ออกให้กูเลยไอ้จาน ปึ๊บเรามาสลับสุ่มหน่อยสลับสุ่มหน่อยฮึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหไม่ออกไอ้เหี้ย โอ้โห A บวกไม่ออก ปึ๊บ หมดตัวแล้วนะ โอ้โห A นี่กูได้เยอะจัด A บวกกูใส่ว่า ที่จริงผมอยากได้จี้หลุมดำใหม่มาเล่นคู่กับไอตัวไอที่ผมมีอยู่นะ แต่ว่าตัวที่ผมมีเหมือนมันมี บอกว่าความสามารถกลับเมืองเนี่ยจำไม่ได้ได้เฮีย ไม่ค่อยได้เล่นแต่ค่อนข้างชอบตัวละครมาก มาเรามารับเพชรเพิ่มกันหน่อยดีกว่า ระหว่างนี้เรามาเปิดลูกบาศก์ที่ดองกันก่อน จะได้อีกสักกี่เพชร ดูสิ เป็นนี้นี่ ไม่คิดว่าจะยากนะตอนแรก ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นผมสุ่มอีเวนต์นี้อีกก็บอกได้นะ แต่ถ้าสุ่มก็คงจะหาจี้หลุมดำไอ้นั่นนั่นแหละ หลุมดำใหม่หันว่าอยากได้ไหมใจหนึ่งก็อยากได้นะ แต่ผมอยากเก็บไว้แบบ รอจี้ที่ดีกว่านี้คือไม่ใช่ดิผมยึดติดกับช่วงเนี้ย คือผมยึดติด คือเปอร์เซ็นต์กลับเมืองมันแค่45ใช่ปะผมเลยรู้สึกว่าผมอยากเก็บรอเวอร์ชัน dark ใช่ นั่นแหละ ผมเลยยังรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจอยู่นะครับ ว่าจะทำดีหรือเปล่า โอเคมาอีก6รอบ เราตอนแรกสุ่มไป 2,050 บวกไปอีก300 เท่ากับเพชรโดยรวมเรามี 2,950 ก็มาดูแล้วกันว่า 2,950 จะได้กี่อัน โอเคมา3สวย สวย สวยอยู่ มาอีกอันไหมยัง ยังไม่ปิดขาด1อัน อันนี้ตั๋วสุ่มจี้แม้ไม่มีเป้าหมาย ก็เดี๋ยวรอเก็บครบก่อนค่อยมาเปิดละกัน อ่ะ เหลืออะไรอีกที่กูยังไม่ได้ใช้ ดูแล ขออนุญาตรับก่อน หินแร่ 1,000 มา กูยอมใช้เลยมา เหลืออะไรไหมที่ยังไม่ได้รับ มา กูรับเลย เฮ้ย ทำไมกูไม่ใช้นี้ก่อน โอ้โห จะได้เพชรเยอะขึ้น ไม่ทันละ มา โอ้ชิต ได้กี่เพชร 355 เพชร ผมคิดไปแล้ว บวกไปอีก 350 เพชร จะเป็นทั้งหมด เพชรโดยรวมทั้งหมดจะมี 3,300 มาดูว่าจะได้บ่ 3,300 ได้มา 3 อัน ก็ไม่แย่ โอ้โห เกลือ เฮีย เอส ไอสัตว์ กูรู้เลย แสงสีทอง อลามแท้ นั่งกินกาแฟอยู่ใต้หลังคานะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ยังไม่ปิด ผมยังเหลือเพชรสำรองคือถ้า4 ทุ่มคืนนี้ผมรับก็ได้อีก1,000 เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูรีวิวได้เลย จี้นี้ผมยังไงก็ปิดแน่นอน ไม่ต้องห่วง ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ เพื่อนๆอยากได้คำแนะนำอะไรก็บอกกันได้นะ ถ้าใครอยากเข้าบ้านผมก็บอกได้นะ แต่ตอนนี้บ้านเต็มนะ เดี๋ยวผมจะพรุ่งนี้ผมจะไปคัดคนออกอยู่นะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ ครั้งหน้านะครับ